สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า เนาะ ลาวสามัคคีตัวเด่นของเราก็คือ หนึ่ง กับ ห้า นะคะ ก็ หนึ่ง ศูนย์ อย่าลืม หนึ่ง หนึ่ง เด้อ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด สองก็ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้า นะ รูด ถ้าจะรูดนะ สี่ก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ แปด สี่ เก้า จับคู่ก็ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ ห้า สอง สอง ห้า นะ สามตัวก็ ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่งตัวรองก็คือศูนย์กับสามนะคะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง แปด จับคู่ก็ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สาม สาม แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม เนาะ เพื่อนๆจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเนอะสี่ตัวกับสี่ตัวนี้เนาะ ลาวเฉพาะกิจอย่าลืมไปลาว วี ไอ พี ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่อง น้ำเพชร พารวยนะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ